ปกติผมอยู่เวลานี้บ่อย
เพราะตอนนี้มันมีประมาณ ไม่ประมาณ920หรือ 930 เนี่ยแหละผมไม่แน่ใจ
มันวิบวับนะ พูดไว้อะ
ๆอ๋อ
ใช่ใช่หรือว่าอยากได้สัก90ชุดไหมว่ายังไงดี เผื่อแบบเผื่อรีบ
มันไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้เป๊ะๆใช่ไหมว่า50ได้100ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือแล้วแต่ดวงเลย
ไม่ใช่ใช่ครับอยู่ที่ดวงเลยบางคน50ได้ก็มี
อืม ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอา90ก็ได้ครับ
โอเคได้ครับ กระดาษกลางได้ไหม
กระดาษกลางได้ครับผมอยู่ กระดาษบนเลยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
อ๋อได้พอดีผมก็อยู่ทะเลทรายเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเจอกันกระดาษกลางก็ได้
ครับผมเดี๋ยวผมจะถึงเดี๋ยวโทรหาครับ
ได้ครับ
ไปกดตังค์กันไหม
ฮัลโหลครับ ครับอยู่ไหนแล้วครับ
อยู่หน้าล็อกเกอร์เลยครับเสื้อสีแดง
แปดข้อมูลนะครับเคส
เสื้อสีแดงโอเคครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปครับ
ตอนนี้เคสหน้าซีนได้แล้วครับกำลังพาคนเจ็บไปวันดี24
โอเคโอเคโอเค
61ครับซีโร่ฝากหน่อย ตอนนี้ทีมจับกลุ่มรถคันจับกลุ่มผมขยับเข้ามาตรงบริเวณหลังกลาดตรงฟรีเวย์นะ ขยับเข้ามา
target อยู่หน้าล็อกเกอร์นะครับผมกำลังจะเข้าไป
ไปครับ
มาเปิดสควอตอยู่นะคะ
ครับ
ครับผม
5 ล้านใช่ไหมครับ
4.5 ล้านครับ4.5 ล้าน90ชุด
อ๋อเออใช่
หยิบแป๊บ
มันหนักไหมครับ
อืม90ชุดก็400กว่าโลได้อะ ผมมี full weight เนี่ยเลยละเอียด
ผมยืนยันเป้าหมายให้เจ้าที่ชุดในนะครับ
พี่ชายมีตู้กลางใช่ไหม
target เราใช้รถ Evolution สีดำ
มีอะไรนะครับ
เสื้อแมนยู
มีล็อกเกอร์นี่ไหม
แดงแป๊ดนะครับผม
ไม่มีครับ
กางเกง
ต้องไปนู่นเลย
ผ้าโลก
อันนี้ผมให้เงินก่อนนะ
ดำปิดนะ
ต้องไปเก็บที่ไหน
ชื่อแซลมอน
ผมเอารถมาก็เดี๋ยวทยอย
ทำไมต้องเสื้อแมนยูแดงแป๊ดแดงเฉยๆไม่ได้
นะครับ
เลยก็ได้
มันแดงแบบแดงเด่นมาก
โอเค
เป็นแขนสั้นนะครับ แล้วก็คำสั่งการเข้าทำฟังผมนะเห็นนะ
ที่ไหน
นี่ครับอยู่
28ครับ
อะไรนะครับ
คันอีโวเนี่ยครับเนี่ย
อีโวน้ำเงินนี่หรอ
เนี่ยใช่ครับ
เข้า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 แมนยูแดงแมนยูแดงแมนยูแดง
เออกูซื้อของอยู่รอแป๊บนึง
Surprise, motherfucker.
หลังเข้า
เรียบร้อยแล้วยกมือขึ้นนะ เจ้าที่